ทำไมเรายิ่งโตขึ้นเรากลับรู้สึกยิ่งอ่อนแอลง อ่อนแอในที่เนี้ยโมไม่ได้หมายความว่ามันเป็นการอ่อนแอทางร่างกายนะ แต่มันคือการอ่อนแอทางความรู้สึก เด็กรุ่นใหม่เป็นแบบนี้เยอะมากจริงๆ อาจจะเป็นเพราะว่าสิ่งแวดล้อมหรือว่าทางสังคมของเราในปัจจุบันน่ะ มันมีความเครียดเพิ่มขึ้น แล้วก็การเสพข่าวในโลกออนไลน์อ่ะมันไวมากกว่าแต่ก่อนเนาะ เออ มันเลยทำให้เรารู้สึกว่าสังคมเนี้ย มันดูโหดร้ายแล้วก็ทางตันเต็มไปหมด แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราไปมองว่ามันคือปัญหา มันจะทำให้เราเนี่ยหาทางออกไม่เจอ ตรงนี้ต้องเข้าใจตรงนี้ก่อน เดี๋ยวมดจะค่อยๆพาไล่สเต็ปในการหาทางออกทีละขั้นละกันนะ อันดับแรกเนาะ พอเรารู้แล้วว่าตอนเนี้ยเราแค่รู้สึกหวั่นไหว อารมณ์อ่อนไหวกับปัญหาที่เราเจอที่มันมากขึ้น มันเป็นเพราะว่าเราเนี่ยอยู่ในช่วงวัยเปลี่ยนผ่านจากเด็กกลายไปเป็นผู้ใหญ่กะทันหันเท่านั้นเอง มันเหมือนกับเราเนี่ยนั่งรถคันหนึ่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆตามทาง มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหมคะทุกคน เออ แต่เมื่อไหร่ก็ตามนะ รถเนี่ยเกิดการเบรกกระทันหัน หัวเราจะเป็นไงคะ หัวเราจะสักไปข้างหน้าค่ะ หัวเราจะพยายามไปข้างหน้าใช่ไหม ถูกไหมเออ อันนี้มันคือการเบรกกระทันหัน มันเป็นตามหลักฟิสิกส์เลย ถ้ามดพูดเรื่องเรื่องฟิสิกส์บางคนก็จะเอามือกุมหัวแล้ว แต่ว่าไม่ต้องพูดถึงหลักวิชาการอะไรหรอก แค่นึกภาพตามความเป็นจริง มดว่าทุกคนก็ต้องเคยนั่งรถแหละ ใช่ปะ เออ เรานั่งรถเนี่ย ตามหลักวิทยาศาสตร์เลย เบรกกระทันหัน เราจะเสียหลักแน่นอน หัวเราพุ่งไปข้างหน้าแน่นอน จังหวะชีวิตก็เหมือนกัน ไม่ต่างอะไรกับการขับรถเลย ถ้าเกิดว่าชีวิตเรามันถูกสะดุด หรือว่าถูกเปลี่ยนกระทันหัน ตัดชึบ ตัดชึบ อย่างเงี้ย แน่นอนว่าเราก็จะตกใจ ทำอะไรไม่ถูก เสียหลัก เสียศูนย์ ไม่มีสติ บางคนเนี่ย เจอในช่วงของการเปลี่ยนผ่านที่มันหนักมากๆอย่างเช่นการสูญเสียคนในครอบครัว การเกิดอุบัติเหตุ การล้มละลาย หรือเบาลงมาหน่อย ก็อาจจะเป็นช่วงของการเข้าไปทำงานหลังเรียนจบ เป็นครั้งแรก เรามาเจอกับปัญหาต่างๆที่มันมากขึ้น เราไม่รู้จริงๆว่าเราจะรับมือกับความรู้สึกที่มันหนักอึ้งนี่ยังไง เออ ทุกคนผ่านจุดนี้กันทั้งนั้น เนาะเราค่อยๆตั้งสติและเราเรียงลำดับความสำคัญดูซิว่าเรามีวิธีรับมือกับมันยังไงได้บ้าง ปัญหาที่มันเกิดขึ้นอะไรสำคัญที่สุด อะไรที่เรา control ได้ อะไรที่เรา control ไม่ได้ พอเราเขียนออกมาทั้งหมดแล้วอ่ะ เราก็จะรู้ว่าเราควรจะไปถอทางไหนดี แต่สิ่งที่แน่ๆที่มดอยากจะย้ำเตือนกับทุกคนก็คือ อย่าปักธงว่ามันตันแล้วเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราปักธงมันปุ๊บว่าเราอ่ะหาทางออกมันไม่เจอหรอก มันมืด มันมัวมันไปหมดเลย เราจะไม่มีทางออกแน่ๆแหละ ถ้าเราพูดอย่างนี้กับตัวเอง สมองเรามันจะเชื่อเว้ย เชื่อว่ามันทำไม่ได้ มันหาทางออกไม่ได้ มองไปทางไหนเราก็จะไม่เห็นทางออกไง แต่ สมองเราก็ฉลาดเหมือนกันถ้าเกิดเราปักธงว่าเฮ้ยทุกปัญหามันมีทางออกอ่ะเราก็จะหาทางออกเจอนะแม้ว่ามันจะยากแค่ไหนขอแค่เราอ่ะถอยกลับมาตั้งหลักตั้งสติ แล้วเราจะมองเห็นภาพกว้างเหมือนเราดูฟุตบอลน่ะ ถ้าเราเป็นผู้ชมอ่ะ เราจะเห็น คนเตะจุดนู้นจุดนี้ใช่ไหมเราก็จะรู้ว่าเอ้ยทำไมไม่เตะเข้าโกนั้นทำไมคนนี้ไม่ขยับมาตรงนี้วะเฮ้ยไม่ได้ดั่งใจเลยเพราะเราเป็นผู้ชมไงคะเนี่ยแหละมดถึงบอกให้ทุกคนเนี่ยถอยหลักกลับมาให้มองตัวเองเป็นผู้ชมในปัญหาและเราจะรู้ว่า ปัญหาเนี้ยควรจะออกยังไงเขียนมันลงมาในกระดาษนะ เรียงลำดับความสำคัญ อะไรสำคัญที่สุดณเวลานี้เราทำอะไรได้บ้างอะไรที่เราคอนโทรลได้อะไรที่มันเร่งด่วนให้ทำสิ่งนั้นก่อน อะไรที่เราควบคุมไม่ได้อย่าเพิ่งไปสนใจมันโอเคเปล่า เนาะ เออ แล้วขอกลับมาเรื่องฟุตบอลอีกนิดนึงแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราอะ เป็นผู้เล่น เราจะมองเกมไม่ออก เรารู้แค่ว่าทางข้างหน้ามันเป็นยังไงเราก็แค่ไปตามข้างหน้าแค่นั้น และสุดท้ายเราก็เหมือนคนที่ใช้ชีวิตไปวันๆไม่มีอะไรคืบหน้าและก็ยังจมอยู่กับปัญหาเหมือนเดิมรู้สึกตัวเองว่าอ่อนแอเหมือนเดิม และแบบนี้เราจะเติบโตได้ยังไงล่ะคะ